เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมมีคนมา มา motherfucker ผมอะ อ้าวงงเลยงง โอ้ยทำไมแม่งกระตุกขนาดนี้ ไม่เป็นไรยอมเล่น เย้ โนครับ
ครับ
คุณทำอะไรอยู่ครับ
ฆ่าคุณอยู่ครับ
ฮะ
กำลังไปบ้านคุณไปยิง เอ เค สิบเจ็ด ให้ระเบิดไปเลยครับ
อืมคุณนี่เพ้อฝันจริงๆ
เออแล้วไงครับ
อืม โอ้พูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำแบบเออแล้วไงครับ เย้ เอาเพราะคุณกากไง สัตว์กระตุก อีกระตุกนี่แม่งเล่นไม่ได้ อึ๊บ
ก็ไม่ต้องเล่นสิ
ทำไมอ่ะผมจะเล่นอ่ะ
ก็ไปตัด
อ่ะ อึ๊บโอเค ปิ๊บ
เอ นี่
โนครับผมถ่ายอยู่นะ
อย่างคุณ
อ้าว
ไม่เล่น
อุ๊ อืมใครน่ะ เอ หายหมดเลย ผมมัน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 จะต้องให้ผมสั่งการ เอ้า What the fuck ดับฟู
วิ่ง
วิ
อืม
มาเล่น หนึ่งจุดแปด แบบเกรียนๆ อึบ อึบ โอ้ยเดี๋ยวต้องไปลง OptiFine หน่อยครับ คุณโนครับ
ครับ
อืม OptiFine ใน หนึ่งจุดแปด ออกมาหรือยังครับ
อะไรคือ OptiFine
โอ้ยตืดเลย
เออใช่ทำไม
มันยังไม่ได้จับ
ทำไม
ไม่เป็นไรครับ
อ
แม่งี แม่งนี่
น้องผมโกรธนะครับ
อ๋อคุณต้องการให้ผมโกรธใช่ไหม
น้องคุณ
อ้าว
อะไรมีปัญหามีปัญหา
คุณมีปัญหากับผมอ่ะ
เออทำไม
ผมได้เวลาเรียกนี่มาแล้วอันหนึ่ง มันมันอันหนึ่งคิว เออ กูตายใช่
เออไปตายซะดีแล้วอย่าไปอยู่ในโลกนี้เลยไป
อ้าว คุณครับคุณพูดเองนะ
อืมเอ๊ะ
โอ้ โอ้โอ้
อะไรครับ
มันเป็นของใหม่ที่น่าอัศจรรย์
เซฟ เฮ้ยมันทำไมออนไลน์ดึงแป๊บ
อ้ายอย่าอย่าดึง
ทำไม
อืมอย่าดึงเนาะ
เฮ้ยเขาเขาเขาพูดเล่นน่ะที่ล้อเล่นน่ะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกัน
เราเล่น เราเล่นอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อที่ผมพูดตอนนั้นเหรอผมโม้
อ้าว ฮัลโหลครับ
แฮ่
อ้าวเขายังไม่รับ
เขายัง เขายังไม่รับเลย
ดีละ
แล้วเขาก็จะรับ
เขาบอกไหมวะ
ฮะอะไรนะ
อยากทำไมไอโค
ผมเหรอ
เออ
ไอโกไอโกไอโก
แต่ผมจะใช้โปรแกรมสิ
อ้าวเขาไม่ยอมรับ
ต่างมัน
อ้าวคุณพูดเองนะช่างมัน
เท่าไหร่อะ
ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่านี่คืออะไร อ๋อรู้แล้วคืออะไรวินเทอร์
นี่คือระเบิด ก็เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย
เหรอ คุณได้เป็นวัยรุ่น โอ้เป็นไปได้ยาก
วัยรุ่นพันธุ์ดี
มองอย่าร้องเพลงในคลิปโต
จะร้องทำไมอะผมไม่เคยร้องเพลงครับ
โอ้โหแล้วคุณร้องเมื่อกี้คือเหี้ยอะไรครับ
ผมไม่ได้ร้องเพลงมันเป็นทำนองสนอ
ทำนองเหี้ย
ดูนะครับท่านผู้ชม คำพูดไม่ดีของ ท่านเพลง
โอ้ชิบหายแล้วคนอื่นเขารู้หมดแล้วชิบหายแล้วไง ขอโทษครับ ค่าไถ่โทษผมต้องทำ วงจรกระตุก
จ่ายเงินจ่ายแจกคีย์ครับเขาจะแจกคีย์ครับ
อ้าวเว้ยเจ๊กี่พ้องดิ
เห็นไหมครับเขาบอก
เอ้า
เขาบอกเห็นไหมเขานิสัยไม่ดี เขาเขาพูดคำหยาบแบบ
โหแล้วคุณไม่
แบนเขาเลยครับไม่ต้องดูรายการครับ
เอ้ย
ดูผมดีกว่าครับหล่อล่อหล่อ
คุณก็หลงตัวเอง
เนาะคุณนี่ก็หลงตัวเองยังเลยเพ
โอ้ผมผมบอกคุณ
เป็นข้าง
อ้าวผมผมผมคิดแล้ว
ผมไม่ได้พูดกับคุณนะ
อ้าว
ไอ้
เธอไม่ไหวแล้ว
แรง
นี่ จะให้ทำวงจรเด้งหรือวงจรกระตุก
ของคุณ
อีทำไมคุณคนแบบนี้
ใช่ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
ผมบอกคุณนะ นี่ เอาไป F ไปเล่นเฮ้ยเพิ่มเพิ่ม
เขาบอก
F โอ้ F
ชีพ ลองเล่นดูมาเกมเนี่ย โอเค
ครับมีอะไรครับ
ไม่มีอะไรคุณไม่ต้องรู้แล้ว
เว้ยเอาเอาเว้ย
อืมเขาตายอ่ะ
โอเค
ชีฟจริงโอ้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 ย ยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย
ทีทูวันความแหลกกำลังจะมา อ่ะ วี
ซิง โอ้ เธอเธอเธอ number one number one
นั่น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 วัน เฮ้ยแม่งเหมาะกับการทำหนังมาก โอ้กระตุกจิมจิม
เกมเกมมาคันกระจอกแบบ นี่
อ้าวคุณพูดเองนะ
เออเลย
เดี๋ยวคนอื่นเขาไปฟ้อง
เออฟ้องก็ฟ้องเนี่ย
อ้าว
ทำไม
อ้าว
เขาจะจับแค่เด็กเหรอ เขาจะเชื่อเด็กเหรอ
อ้าว อ้าวแน่นอนเขาเชื่อแน่นอน คุณคนอย่างคุณน่ะ ไม่มีค่าอะไรพอกับสำหรับเกม Minecraft หรอก
ใช่คุณนั่นแหละ
อ้าว เอาจริงอ่ะ
คุณน่ะไม่สมควรมี
อ้าวรู้แล้วที่ผมเล่นอยู่มันคืออะไรอ่ะผมเล่นได้
Minecraft
อะ
นี่ Minecraft
Minecraft อะไรครับ
Minecraft
ก๊อป
Minecraft
ก๊อป
ไม่หยอก
มันจะดันได้เปล่าวะมาเรามาเปิดงาน ชื่อ
ผลงาน Thailand Got Talent กับทุย
เอ้าดันออกมาเป็นไอ้นี่เฉย ไม่เป็นไรครับ วินเทอร์ทำให้กูกระตุก ไปแล้วหวัดดีครับ